เดินออกกำลังกายกันค่ะ อากาศดีวันนี้ ฝนจะตกก็ไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ อันนี้เป็นสนามกีฬา เราจะเดินรอบหมู่บ้านวันนี้ นี่ค่ะ ออกจากบ้านมานะคะ บ้านเราอยู่นี่ เราก็เดินมา เราก็จะเดินไปโน่น รอบบ้าน ถึงตรงนี้มาเจอต้นเกาลักนะ แต่เขายังไม่สุกนะ ประมาณเดือนพฤศจิกา เนี่ย เกาลัก อันนี้ก็ลูกพลับ ลูกพลับก็ยังอ่อนอยู่ ดกมากเลยลูกพลับ นี่ ลูกพลับนี่ก็เหมือนมะม่วงบ้านเรานั่นแหละค่ะ แล้วก็ปลูกไว้ทุกบ้าน องุ่น เราก็เดินอ้อมมา บ้านเราจะอยู่ บ้านเราจะอยู่ตรงนี้ เราก็เดินอ้อมไป สวนองุ่น นี่สนามกีฬาข้างบ้านเรา สนามกีฬาข้างบ้านเรา วิ่งอ้อมมาถึงทางนี้นะคะ ก็เป็นวัดนี่ค่ะ เป็นที่ของวัดนะคะ เราก็มาเจอลูกโมโมนะคะ หรือว่าลูกพีช ลูกท้อนะคะ ดกเต็มต้นเลย เขาก็ไม่กินกันนะคะ ที่วัดไม่กินกัน ก็ร่วงเต็มเลยค่ะ นี่ดกสวยมากเลย ลูกนี้แดงออกชมพูแบบสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะวัดนี้ มีลูกพีชอีกต้นหนึ่งแล้วก็บ๊วย สวนองุ่นแล้วก็วัด ไปต่อ แวะดูผลไม้กลางทาง เขาก็ซ้อมกีฬากัน พอเดินอ้อมไปเลี้ยวซ้ายก็ถึงบ้านเรานะคะก็เป็นอีกรอบหนึ่ง โอ้ยบรรยากาศ ตอนนี้ หกโมงค่ะหกโมงเย็น เด็กๆก็ซ้อมกีฬากัน นี่ก็เป็นสนามกีฬารอบบ้านเรา ตรงนั้นที่ป้าแป๋วมาเก็บหอย สวนองุ่น รอบๆก็เป็นสวนองุ่นนะคะรอบๆบ้านป้าแป๋วสวนนี้เขาตัดไปแล้วค่ะองุ่นบางสวนก็ตัดไปแล้วนะคะบางสวนก็ยังไม่ตัดก็มีค่ะ เงียบแล้วค่ะหกโมง บ้านเพื่อนโอจัง ป้าแป๋วเคยมาเอาลูกพลับที่นี่ ไปตาก เดินลัดไปทางนี้ก็ถึงบ้านนี้เห็นหลังบ้านเราอยู่ค่ะนี่หลังบ้านเรา แต่เราจะเดินไปทางนี้ องุ่นสวนนี้ยังไม่ตัดค่ะยังมีอยู่อันนี้เป็นองุ่นชัยมัสคัตนะคะ เขาห่อแบบอย่างดีเลยค่ะ ยังไม่ตัดค่ะสวนนี้บางสวนก็ยังไม่ตัดบางสวนก็ตัดไปแล้วนะคะ <laughs> 大丈夫です。นี่ก็เป็นสวนองุ่นเขาห่อไว้ สวย อากาศมันครึ้มค่ะ มองไม่ค่อยเห็น ไปต่อค่ะ สวนลูกพลับ เดี๋ยวป้าแป๋วจะพาแวะเข้าไปดู ลูกพลับแล้วก็ลูกลูกแพร นี่ค่ะ ลูกพลับดกมากเลย ลูกพลับนี้ที่ป้าแป๋วเคยมาถ่ายนะคะ เจ้าของสวนก็รู้จักกัน เดี๋ยวเอาไว้ให้เขาสุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาถ่ายกัน ดู โอ้ยยุงเยอะโอ้ยลูกแพร ลูกแพรเขาไม่กินดูสิ ลูกนัชชิ ดกเต็มเลยอะ ดู นู่น เอ็นลงไปข้างล่างเต็มไปหมดเลยเขาไม่กินกัน โอ้ยลูกพลับปีนี้ดกมากเลยดู
เราก็เดินวนมานะคะ พอมาถึงจุดนี้ก็จะเป็นรอบที่สองแล้วค่ะ พอรอบที่สองก็เริ่มจะค่ำแล้วนะคะ บรรยากาศก็จะเปลี่ยนไปค่ะ เราก็มองภูเขากับท้องฟ้านะคะ จะสวย ป้าแป๋วชอบมากเลยตรงนี้ป้าแป๋วชอบออกมาเดินดูตอนเย็นๆนะคะ เหมือนเราอยู่ในโลกอนิเมะเลยค่ะ ใช่ไหมคะ สวยนะป้าแป๋วชอบค่ะ เย็นๆป้าแป๋วจะออกมาเดินนะคะ มาเดินดูมาเดินเล่นตรงนี้ค่ะ
ถึงบ้านแล้ว พอแล้วสองรอบ
โอเคนะคะ วันนี้ป้าแป๋วก็พาเดินออกกำลังกายดูสวนผลไม้รอบๆบ้านป้าแป๋วกันค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ